สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ดิฉันจะพาท่านเข้าไปสู่การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหมืองทองคำประเทศไทยนะคะ ขั้นแรกสุดท่านไปที่หน้า Google ตามนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะคำว่า เหมืองนะคะ เหมืองแร่ ทองคำชาตรี นะคะ ตำบล เขาเจ็ดลูกนะคะ อำเภอทับคล้อ ต้องใช้ตัวเต็มนะคะ จังหวัดพิจิตร Enter ค่ะ ไปที่ Map ค่ะ การไปที่ Map จะทำให้เราไปเห็นเรื่อง Location หรือสถานที่ก่อน ว่าเหมืองนี้อยู่ตรงไหนของ ประเทศเรานะคะ เข้าไปถึงเนี่ย Google หน้าตาใหม่ๆ คือเรื่องแผนที่ ไม่ ไม่ค่อยสะดวกเหมือนอันเก่านะคะ แต่ว่ายังค้นได้นะคะ ให้ย่อขนาดลงนะคะ พอย่อขนาดลงเสร็จเนี่ย ก็จะเห็น สถานที่ตำบลนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาเจ็ดลูกนะคะ อันนี้ก็คือจุดที่ใกล้สุด แล้วก็ เอ่อ เห็น สีเป็นน้ำเงินเนี่ยนะคะ แรกๆเราจะรู้สึกว่ามันเป็นแหล่งน้ำ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ เราลองดูนะคะ ไปที่ Satellite ค่ะ พอลงไปที่ Satellite นะคะ เราก็จะเห็นภาพ ข้างล่างเราไม่เอา เราลบออก ค่ะ ภาพตรงนี้ เป็น เป็นภาพจาก Google เราลองซูมเล็กๆดูนะคะว่า ถ้าเราซูมลงไปเนี่ย เราก็จะเห็นเส้นแบ่งเขตจังหวัดนะคะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็คือจังหวัดพิจิตร ข้างบนนี้ก็เป็นพิษณุโลก แล้วด้านขวาเนี่ยก็เป็น เพชรบูรณ์ค่ะ เราลองขยาย นะคะ จะเห็นว่าเราเห็นแผนที่ เอ่อ ตรงนี้ตรง Google เป็นรอยด่างๆ เราขยายลงไป พอขยายลงไป ลึกๆเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นภาพที่ชัดขึ้น ตรงนี้แหละค่ะ คือเป็นบ่อ ที่เขาเรียกว่าบ่อกักเก็บกากแร่ นะคะ หรือชาวบ้านเขาเรียกว่าบ่อไซยาไนด์ ก็คือว่าจุดตรงนี้ค่ะ เป็นจุดของโรง โรงแต่งแร่นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็น โรงงานที่เอาหินจากที่ต่างๆ ซึ่งขุดมาจนเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนี้ค่ะนะคะ หลุมบ่อที่ท่านเห็นตรงนี้เนี่ยที่มีแอ่งน้ำขังอยู่เนี่ย จะเห็นว่าน้ำมันเป็นสีเขียวๆ เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้ ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ทำแผนที่ให้ดูค่ะ ว่าพื้นที่ตรงนี้โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจะมีสารหนูกับสารตะกั่วเนี่ยอยู่ใต้ดินโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาขุดเอาหินหรือว่า สิ่งที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาเนี่ย แล้วพอฝนตกลงไปมีน้ำขังเนี่ย สภาพน้ำในนี้ก็จะไม่เหมือนกับสภาพน้ำตามแหล่งน้ำที่เลี้ยงปลาหรือว่าเอาไว้บริโภคกันนะคะ จะเป็นน้ำสีแบบนี้ก็คือมีสารที่เรียกว่าสารพิษเนี่ยปนเปื้อนอยู่โดยธรรมชาตินะคะ อันนี้ยังไม่นับรวมสารไซยาไนด์ ที่อยู่ในกระบวนการแต่งแร่นะคะ ที่ใช้อยู่ตรงนี้ที่เป็นโรงงานนะคะ ลองซูมลงไปดูก็ได้นะคะ ลองซูมได้ได้ประมาณระดับเนี่ยนะคะ อันนี้คือโรงแต่งแร่ค่ะ ที่ตรงนี้จะเป็น สถานที่ซึ่ง เอาหินที่บดนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่บดหินให้ละเอียดนะคะ เหมือนแป้งผัดหน้า แล้วก็มาผ่านกระบวนการไซยาไนด์ตรงนี้ หลังจากนั้นก็จะปล่อยน้ำที่ ใช้แล้วนะคะ ซึ่งปะปนไปด้วยไซยาไนด์เนี่ย มาตากไว้ที่บ่อ บ่อนี้เป็นบ่อเดิมค่ะ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดร้อย ไร่เนี่ย ตอนนี้ก็เต็มไปแล้วนะคะ นั้นน้ำก็จะ ในภาพจริงวันนี้เนี่ยสีเขียวๆนี้ไม่เห็นแล้วค่ะ เพราะว่าภาพ Google นี่อาจจะเก่านิดนึงนะคะ อาจจะหลายเดือนก่อน ก็จะเกิดบ่อที่สองตรงนี้ค่ะ ก็คือปล่อยน้ำลงมาตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสักพันไร่หย่อนๆ ไซยาไนด์สามารถถูกแดดเผาแล้วก็สลายตัวได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม สารพิษพวกนี้ก็จะปะปนอยู่ในอากาศนะคะ แล้วก็ถ้าตกลงมาเป็นฝนก็มีโอกาสที่จะเป็นฝนกรดได้ค่ะ ส่วนจุดที่เราจะดูนี้ค่ะ นี่คือทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ที่เราไปจากกรุงเทพนะคะ ถ้าถ้าท่านจะดูตั้งแต่กรุงเทพเลยเนี่ยเราลองถอยการเดินทางมานะคะว่า นี่คือทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ที่วิ่งระหว่างจังหวัดนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนี้จะไปต่อกับทางหลวงเอ่อ ทางใหญ่ที่ไปสู่สายเอเชียได้นะคะ ก็คือเส้นสองสองห้านะคะ ถ้าเราวิ่งตรงเลยนะคะ ก็จะมาจรดตรงนี้ค่ะ ตรงตากฟ้า พอมาถึงตากฟ้าเนี่ยจะมีโอกาสไปสองทางคือ จากจุด นะคะ ทางหลวงสายเอเชียเนี่ยแยกขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ไปสายสิบเอ็ดตรงนี้เลยก็ได้ แต่ตรงนี้ช่วงนี้จะมีรถบรรทุกอ้อยยุ่งมากนะคะ ถ้าตรงไปก่อนนะคะ จนกระทั่งถึง ทางแยกตรงนี้นะคะ อีกชุดหนึ่งเนี่ยนะคะ ดิฉันก็ไม่ทราบว่าตรงนี้เขาเรียกกันว่าอะไรนะคะ แล้วค่อยเลี้ยวขวาไปทางหมายเลขหนึ่งค่ะนะคะ ทางนี้จะขับสะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็ไปเจอที่เดิมเนี่ยค่ะ จากนั้นก็วิ่งตรงหมายเลขสิบเอ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไปเลยค่ะ ก็จะผ่าน พื้นที่ต่างๆนะคะ ผ่านเขาทรายนะคะ ผ่านหนองบัว ผ่านหนองบัวก่อนนะคะ แล้วก็ไปดงเจริญนะคะ ไปทับเคราะห์ ค่ะ พอไปถึงทับเคราะห์แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีทางแยกนะคะ ทางแยกตรงนี้ก็คือเป็นทางแยกหนึ่งศูนย์สามหนึ่งเห็นไหมคะหนึ่งศูนย์สามหนึ่งก็แยกตรงนี้เลยนะคะ พอแยกตามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งเสร็จเนี่ยนะคะ ท่านก็จะมา ถึงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ที่ดิฉันได้โพสต์บน Facebook ของไทยลีฟไปแล้วว่า ตรงนี้ หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง ตรงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะพบ ทาง สองแพร่งนะคะ ทางเดิมเนี่ยจะมีไม้กั้นไว้แล้วเขียนว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อัคราได้รับมอบจากกรมทางหลวงแล้ว แล้วก็มีการสร้างถนนสายใหม่ อ้อมถนนสายเก่าเนี่ยค่ะ นั้นถนนสายเก่าเนี่ยยังเหลือร่องรอยอยู่นะคะ ในช่วงต้น แต่ว่าช่วงกลางๆเนี้ยก็ถูกขุดเอาแร่ทองคำไปละนะคะ เพราะนั้นถนนสายนี้ก็หายไปค่ะ ก็เป็นถนนเส้นใหม่ขึ้นมาแทนเนี่ยนะคะ วิ่งจากตรงนี้ ส่วนพอเราขับเลยจากถนนตรงนี้ไปสักหน่อยนะคะ เราก็จะเจอถนนยกระดับที่ข้างล่างเนี่ยจะมีรถยักษ์ที่ขนสินแร่เนี่ยนะคะ จากการระเบิดฝั่งนี้ค่ะ ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ เพื่อ ขนมาที่นี่ค่ะ คือโรงแต่งแร่เนี่ยนะคะ ก็คือต้องเอามาบดให้ละเอียดด้วยตรงนี้นะคะ แล้วก็นำเข้ามาในถังไซยาไนด์ที่นี่ แยกให้เป็นแร่ทองคำนะคะ กับที่ไม่ใช่ทองคำออกจากกัน อันนี้ก็จะได้ทั้งทองคำแล้วก็เงินนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการที่จะ ไปดู อันนี้ท่านที่เป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าไปในเหมืองได้ แต่ท่านสามารถอยู่บนทางสาธารณะตรงนี้ได้นะคะ ก็คือเส้นหนึ่งสามศูนย์หนึ่งเส้นใหม่เนี่ยก็วิ่งเลยมาค่ะ พอท่านเลยข้ามตรงนี้มาเนี่ยท่านจะเข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ นะคะ ท่านก็จะเลยมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นที่ทำการของบริษัทที่ชื่อว่า Lotus Hall ค่ะ Lotus Hall นี่เป็นบริษัท subcontract ของอัครา รีซอร์เซส จำกัดมหาชน มีหน้าที่ระเบิดหินค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นคนงานที่ทำงานอยู่ภายใต้ความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ ในเครือของบริษัท ของอัคราแต่ไม่ได้เป็นลูกจ้างบริษัทอัคราโดยตรงนะคะ ก็คือของ Lotus Hall นั่นเองนะคะ แล้วถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะของคนงานของเขาแล้วค่ะนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะถัดไกลออกไปนิดหนึ่งค่ะ พอเดินทางมาถึงตรงนี้เสร็จท่านก็ตีรถกลับค่ะ จากนั้นท่านก็ขึ้นไปเส้นหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ เส้นนี้ไปนะคะ เส้นนี้เนี่ยตรงหัวมุมแยกตรงนี้ ตรงนี้เป็นหมู่สามนะคะ เขาเรียกว่าเขาดินนะคะ ตรงนี้เป็น เป็นจุดที่มีชุมชนอยู่กันประมาณสักร้อยกว่าหลังคาเรือนนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชุมชนชาวนานะคะ ส่วนใหญ่ทำนา ก็จะปลูกมันสำปะหลังบ้าง ปลูกข้าวโพดบ้างนะคะ พอถัดขึ้นมาหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยค่ะ ท่านก็จะมองด้านขวามือของท่านนี้นะคะ มันจะเป็นสภาพที่เป็นพูนดินสูงขึ้นค่ะ แล้วท่านจะไม่เห็นสภาพภายในที่เห็นจากมุมบนแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่รู้อะไรเลย เราก็จะได้ยินเสียงคลืนคลืนที่เป็นเสียงรถ เครื่องจักรทำงานนะคะ แล้วก็มีต้น กฐินนรงค์หรือว่ากฐินยักษ์นะคะ ปลูกสลับกันอยู่บนบน คันที่ยกสูงขึ้นมานะคะ จนกระทั่งมาถึงจุดแถวๆนี้ค่ะ จุดแถวๆนี้ณเวลานี้เนี่ยนะคะ มีการขุด ระเบิดแร่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้จะอยู่แถวๆหมู่เก้านะคะ เอ่อ เรียกว่าเขาหม้อนะคะ ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเขาหม้ออยู่ข้างบนนะคะ ตรงนี้เป็นชุมชน ชุมชนตรงนี้แต่เดิมเนี่ยมีกันอยู่เป็นร้อยกว่าหลังคาเรือนค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ร้างนะคะ เหลือเพียงสี่หลังคาเรือนกับ วัดร้างๆแล้วก็มีพระอยู่หนึ่งรูปนะคะ สี่หลังคาเรือนนี้ ตกอยู่ในสภาพ ท่ามกลางมลพิษแล้วก็มีผู้ใหญ่ที่อายุมากแล้วไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้เนี่ยนะคะนอนป่วยอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่ต่อสู้กับมลภาวะ เหมืองทองคำแล้วก็มีการ ฟ้องร้องเหมืองตลอดมาแต่ก็ยังไม่เคยชนะคดี หรือว่าส่วนที่ชนะไปก็ ไม่สามารถที่จะไปยื่นอุทธรณ์จนกระทั่งถึงที่สุดได้เพราะว่าก็เป็นชาวนาธรรมดานะคะไม่มีใครที่เข้าไปช่วยเหลือเขาจริงจัง ตรงนี้พอเราขับรถเลยมาเนี่ยเราจะเห็นสภาพที่มีรถยักษ์เนี่ยค่ะ ขับข้ามขับเอาบรรทุกสินแร่คันใหญ่ๆนะคะข้ามถนนจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งนะคะอยู่วันหนึ่งหลายสิบเที่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าเลยโค้งตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเห็นสภาพถนนที่คล้ายๆกับจุด หนึ่งสามศูนย์หนึ่งแต่ว่าเนื่องจากเป็นถนนเส้นเล็กค่ะใน Google ก็เลยมองไม่เห็นหรือว่าภาพถ่ายยังมาไม่ถึงก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะคือมีการ เอาถนนสายเดิมเนี่ยค่ะ เอ่อ ทำให้ไม่มีการพัฒนาก็คือยังเป็นลูกรังแล้วก็มีการสร้างถนนสายใหม่แล้วก็ปักป้ายว่าเป็นถนนส่วนบุคคลสงวนสิทธิ์นะคะเพียงแต่ว่าในป้ายที่คำว่าสงวนสิทธิ์เนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นของใครนะคะแต่ติดติดกันนั้นก็จะมีป้ายของอัครานะคะปักอยู่นะคะเป็นป้ายแจ้ง การระเบิดหินประจำวัน ซึ่ง ถ้าเราซูมลงไปเนี่ยนะคะจะเห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะเป็นที่ทำนาพิจิตรนี่ถือว่าเป็นแหล่งทำนาสำคัญของเราแหล่งหนึ่งเพราะว่าเป็นที่ที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์โดยธรรมชาตินะคะแล้วตรงนี้เคยเป็นภูเขาเจ็ดลูกนะคะที่เป็นป่าต้นน้ำของชุมชนนะคะเป็นความอุดมชุ่มชื้นแล้วก็เป็นป่าชุมชนที่ชาวบ้านเขาเก็บเห็ดหาของในป่าเนี่ยเป็นทั้งยาสมุนไพรและอาหารเนี่ยมารับประทานกันแต่ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีการทำเหมืองแร่ตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าป่าทั้งหมดหายไปค่ะภูเขาหายไปเกือบเกลี้ยงแล้วนะคะแล้วก็อาหารที่อยู่บริเวณรอบเนี่ยเป็นอาหารที่ไม่มีความมั่นใจว่าจะไม่ปนเปื้อนสารพิษนะคะโดยเฉพาะน้ำบ่อเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นสระน้ำดั้งเดิมนะคะมีอายุเป็นร้อยปีจะเห็นว่าอยู่ใกล้กับ บ่อกักเก็บกากแร่นะคะแล้วก็บ่อสังเกตการของเหมืองซึ่งมีน้ำสีเขียวเนี่ยมันแสดงถึงน้ำที่ปนเปื้อนสารพิษ น้ำเหล่านี้อยู่สูงกว่าระดับของบ่อชุมชนนะคะ นั้นมีความ กังวลแล้วก็มีรายงานที่ชัดเจนว่าในอำเภอทับคล้อเนี่ยประกาศว่าห้ามไม่ให้ใช้น้ำประปาจากบ่อนี้ตรงนี้เป็นที่ทำน้ำประปาของชุมชนนะคะแล้วก็จ่ายให้ชุมชนนี้ใช้แต่คำสั่งเนี่ยห้ามไม่ให้ใช้น้ำประปาที่นี่สำหรับดื่มเพราะว่ามีสารโลหะหนักเกินค่ามาตรฐาน สภาพนี้เป็นไปโดยทั่วทั้งชุมชนบริเวณนี้ละค่ะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ มีกลุ่มที่เรียกว่าโลหะหนักเนี่ยปนอยู่ในแหล่งน้ำบริเวณนี้นะคะ ทั้งตัวที่อยู่ใกล้เหมือง แล้วก็แม้ทั้งชุมชนที่ไกลออกมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นวัดนะคะ ก็ยังมีการพบสารโลหะหนัก อันนี้เป็นไปตามรายงานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาให้ท่านไปค้นคว้าเอกสารนี้ในอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเนี่ยพาท่านดูสถานที่แล้วก็การเข้ามาเห็นนะคะ อาณาบริเวณจริงของเหมืองแร่ทองคำชาตรีของบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชน หรือว่าชื่อเดิมชื่อว่าอัคราไมนิ่งนะคะ ซึ่งได้ทำเหมืองแร่ทองคำในประเทศไทยนี้มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นปีแรกที่ได้ทองคำขึ้นมา จนกระทั่งรายงานล่าสุดเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย บริษัทนี้ขุดทองคำขึ้นมาได้ถึง สามสิบเก้า ตันกว่าๆนะคะ เกือบจะ สี่สิบ ตัน ซึ่งก็เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าตัวเลขนี้อยู่ที่ไหนนะคะ นี่ก็เป็นทรัพย์สมบัติของคนไทยค่ะ ที่เขาได้ไปเนี่ย เพียงการรับประทานบัตรขุดแร่นะคะ ทั้งทองคำและก็เงินไปจากแผ่นดินของเราค่ะ อันนี้เป็นเทปที่หนึ่งนะคะ ที่ให้ทุกท่านได้เข้ามาเห็นถึงโลเคชั่นหรือว่าสถานที่เกี่ยวกับเหมืองทองคำในประเทศไทย